พี่น้องหอยหลายแท้หลายวะพี่น้องเอ้ยอยู่ในบึงดอกโบนี่ พูดดอกโบก็สวยงาม หอยหลายแท้หลายวะเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิพาให้เบิ่ง หอยหลายอีหลีเต็มอยู่ป๊าด ออกออกแม่แพร่ลูกแท้ๆพี่น้องเอ้ยหอย หอยเชอรี่ป๊าดเต็มอยู่ตามคลอง พุ่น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 ไข่ก็มีพี่น้องเอ้ยไข่หอย พุ่น มีแต่ไข่หอยกะหลายอีหลีป๊าดพี่น้อง หาเคยเห็นหอยหลายปานนี้หลายแท้หลายว่าพุ่นอยู่นำใบโบนมีแต่หอยทั้งหมดพี่น้องเอ้ยหอย อยู่นำใบบัวนี่นะหอยหลายแท้ๆพุ่นกำปีอยู่หอย หอยหอยหอย หลายอีหลี พุ่นเต็มอยู่ป๊าดลูกน้อยมันอันนี้หากันใหญ่ พุ่นโพะมันก็มีแม่มันก็มี ป๊าดหลายแท้ พุ่นป๊าดหลายหอยพี่น้องเอ้ยหอย หลายแท้หอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ในคลองนี่หลาย พุ่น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  ป๊าดพุ่นพุ่นหอยทั้งหมดพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นงอยอยู่ใบบัวก็หอยเด้อพี่น้องเด้อหลายอีหลีได้ ข้อยก็บ่เคยรู้บ่เคยเห็นหอยหลายพุ่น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  พุ่น เป็นก้อนอยู่มันขึ้นมากินใบหญ้าใบใบบัวนี่นะ หลายหลายพี่น้องเอ้ยพุ่น อันนี้ไข่มันพุ่น ไข่นำขึ้นมาตามดอกผักบุ้งนี่เต็มอยู่ ไข่หอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด พุ่นพุ่นไข่ ป๊าด หอยหลายแท้ๆป๊าด หอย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  หลายอีหลีป๊าด เป็นก้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่นี่นี่ หอย หน่วยบักใหญ่พุ่น ลูกมันพร้อมพุ่น เต็มอยู่นี่ป๊าดพี่น้อง หอยหลายแท้ป๊าด พุ่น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  มันขึ้นมาผินหาหญ้านี่ นี่นี่ นี่เขาเจ้าตัดหญ้าแล้วมันมากินนี่ เต็มอยู่นี่ป๊าดหอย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  พุ่นพุ่นลูกมันอันนะพุ่นน้องอยู่พุ่น พุ่น หอยหอย หอย ฮึบฮึบหอย ป๊าดหลายเด้อดอกอันนี้ ป๊าดหอย ป๊าดเต็มคลอง ตามใบบัวหอยทั้งหมด สุดคลองเลยพี่น้องไอ้หอย และนี่ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ นี่นี่นี่ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ่น สุดคลองพู้นเลยแหละ หอยเต็มทั้งข้างนั้นทั้งข้างนี้ ทางฝั่งนั้นก็หอยเต็ม ทางฝั่งที่ก็หอยเต็มอยู่ ดอกบัวก็งาม อยู่ตาม อยู่ตามอันนั้นนี่ พู้น ลูกมันขึ้น ขึ้นตามนั้นเลย ขึ้นตามใบบัวก่อน ตามใบบัวเลย ป๊าดโต หอยทั้งหมดทั้งนี้แล้วพี่น้องเอ้ย พู้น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  สุดคลองพู้นเลยแหละ พู้น หอยทั้งมิด